เรื่องจริงอย่าคบผู้ชายหน้าเหี้ยเพียงคิดว่าแม่งไม่เจ้าชู้ฉันบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ว่ามันเป็นส่วนใหญ่และจากประสบการณ์ที่ฉันเจอส่วนใหญ่อะผู้ชายหล่อจะไม่ได้เจ้าชู้เท่ากับผู้ชายหน้าเหี้ยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแกอย่าลดสเปคตัวเองเพียงเพราะว่ากลัวเขานอกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพราะว่าผู้ชายหล่ออย่างเงี้ยคือเขาอะมีผู้หญิงมารุมจีบเขาเยอะอยู่แล้วเขารู้คุณค่าของตัวเองอยู่แล้วเวลาเขาจะเลือกผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยเขาเลย เลือกคือเขาเลือกจากร้อยอะแล้วเขาเลยเลือกเรา get ปะแล้วถึงแม้ว่าผู้หญิงคือเขาชินกับการที่มีผู้หญิงมารุมจีบอยู่แล้วแต่เขาตัดสินใจเลือกเราเพราะเขามี choice เยอะแต่กลับกันผู้ชายหน้าเหี้ยอย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะเขาโดนปฏิเสธมาเยอะก่อนหน้านั้นหรือ choice เขาที่เขาเลือกอ่ะไม่ได้มีเยอะเท่าหรือบางครั้งเขาอาจจะมีเยอะเท่าผู้ชายหล่อนะแต่บางครั้งที่ด้วยความที่ตัวเขาเองอ่ะมีปมไงหน้าเหี้ยไงเขาต้องการ feeling ที่ว่ามีผู้หญิงรุมกันตบกูเพื่อให้กูดูดีขึ้นมาเพื่อให้กูดูมีเสน่ห์ขึ้นมาเพื่อให้กลบปมด้อยของกูว่ากูหน้าเหี้ยกูเลยต้องการที่จะเป็นแบบว่าเอ้ยมีคนมารุมกันตบกูตบแย่งกูอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจผู้หญิงร้องไห้เพราะว่ากูทางที่กูอ่ะอาจจะหน้าไม่หล่อเท่าไอ้หมอนั่นนะแต่ว่าเห็นไหมผู้หญิงรุมกันตบกูอะ feel ประมาณนี้แต่ฉันบอกก่อนนะมันไม่ใช่ทุกคนนะโอเคไหมอันนี้ไม่นับนะถ้าแกชอบผู้ชายหน้าเหี้ยเพราะว่าแกชอบเขาด้วยใจจริงๆ get ปะมันก็มี get ปะเออแบบเออกูรักเขาอะไม่ได้ดูที่หน้าตาอันเนี้ยเป็นอีกกรณีนึงแต่ว่ามันไม่ใช่การที่แกเลือกผู้ชายหน้าเหี้ยเพราะกลัวเขาแบบ เจ้าชู้อะแบบอุ้ยผู้ชายหน้าเหี้ยนี่แหละไม่เจ้าชู้ดีไม่มีคนมาจีบไม่เลยคนพวกเนี้ยส่วนใหญ่นะเจ้าชู้กว่าคนหล่อด้วยซ้ำ